สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะอยู่กับหยกในรายการ 84 คารีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบนซ์ห้างอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เอาใจสาวกมาสด้ามากๆเลย เพราะว่านี่หยกจะมารีวิวเป็นตัวนี้เองนะคะแสดงเป็น Mazda 2 นะคะ 1.3S นะคะโฉมนี้จะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนี่ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะ นี่ดูจากภายนอกก็จะเห็นเลยว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยเป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้ก็คือดูสวยงามมากดูหรูหรามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทางด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ มาถึงด้านหน้าแล้วก็จะเห็นเลยว่าหน้าตาของเขาเนี่ยก็คือจะดูสปอร์ตขึ้นดูหรูขึ้นนะคะ เพราะว่านี้ก็จะเป็นโฉมใหม่เลย นี่ก็จะเห็นได้เลยว่า ไฟหน้าของเขาเนี่ยเห็นไหมว่าตาเขาก็จะตี่ขึ้นนะคะ ดูยกสูงขึ้นก็คือแบบว่าดูเฉี่ยวทำให้แบบรูปทรงดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ นี่แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็น LED โปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ จะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สะดุดตาเลยก็คือกระจังหน้าของเขานะคะ นี่ก็จะคือตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็มีเป็นเกล็ดปลาแบบนี้ด้วย คือเพิ่มความหรูหราเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะตกแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ก็คือดูสวยงามมากแล้วก็ดูเท่ขึ้นมาอีกด้วยนะคะแล้วก็มาในส่วนของล้อนะคะ ล้อนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะ จาก Mazda เลยนะคะ นี่ก็คือยังสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ดอกยางอะไรก็คือยังไม่ผุไม่พังเลยนะคะ นี่แล้วก็สีแม็กของเขาก็จะเป็นสีเทาก็คือเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ในส่วนของขอบก็จะเป็นขอบอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ นี่ก็คือล้อคือสวยงามมากนะแล้วก็มาถึงข้างๆตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงที่กระจกข้างแบบนี้เลย นี่ดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงประตูตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่บังแดดให้อย่างนี้เลย เป็นสีดำสวยงามมากดูเท่มากเลยนะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจ keyless นะคะ คือเพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะมาดูด้านหลังกันเลยดีกว่าว่ารูปทรงของเขานี่จะเป็นแบบไหนนะคะ มาถึงด้านหลังแล้วนี่ก็จะเห็นเลยอย่างแรกนะคะก็คือตัวรับสัญญาณของเขานะคะ ก็จะเป็นทรงฉลามแบบนี้นะคะ ก็คือจะดูเท่ดูสวยขึ้นนะคะ ดูสวยงามมากๆเลยมาในส่วนของไฟท้ายรถนะคะ ไฟท้ายรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบบูมแมลงแบบนี้ นี่สวยงามมากดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ แล้วก็เป็น LED projector อีกด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่ปัดน้ำฝนให้หนึ่งนะคะ นี่แล้วก็มี ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนี่ก็คือเพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มความสมัยทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่แล้วก็ตกแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันอีกตามที่บอกไปเลยนี่ ด้านหลังคือสวยงามมากๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยท่อคู่ด้วยนะคะ นี่แล้วก็การเซ็นเซอร์กันชนมีด้วยกันถึง 4 จุดเลยนะคะ คือเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันเลยดีกว่าว่า ด้านในของเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอเค นี่เปิดมาแล้วก็คือสะดวกสบายมาก เพราะว่ามันมีค้ำโช้คนะคะ นี่ตรงนี้ 2 ด้านเลยนะคะ ดูสวยงามมาก ส่วนด้านหลังอันนี้นะคะ นี่คือกว้างขวางมากเลยนะคะ นี่สามารถเก็บของได้เยอะมากๆด้วยนะคะ นี่แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการก็คือสามารถเก็บได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ให้แบบเก็บของได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่แล้วก็ส่วนเบาะตรงนี้ก็คือสามารถพับลงไปได้อีกด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าแบบอยากเก็บของมากกว่านั่งอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในตรงนี้เลยดีกว่าว่ามีอะไรให้บ้าง นี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เติมลมนะคะ นี่ก็คือถ้าเผื่อฉุกเฉิน ยางเป็นอารมณ์เป็นอะไรก็คือใช้อันนี้ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีไฟสำหรับเวลามืดๆให้ด้วยเก็บของจะได้แบบสะดวกสบายนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่านะคะ ว่าออปชันของเขาเนี่ยจะเยอะขนาดไหนนะคะ โอเคเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ push start นะคะนี่ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่สะดวกสบายทันสมัยมากเลยนะคะ นี่เข้ามาแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยด้านในของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตัดกับสีเบจแบบนี้ก็คือดูสวยมากดูสปอร์ตมากเลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของหนังคือสวยมากเป็นสีเทานะคะ ก็คือเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ดูหรูมากเลยนี่ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดกับเบาะหนัง Alcantara แบบนี้ คือสวยงามมากเลยนะคะ เบาะคือสวยงามมากจริงนะเบาะเนี่ยแบบละสายตาไม่ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวตรงพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัยอันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะก็คือสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวานะคะก็คือเป็นแผงควบคุมนะคะ นี่ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวว่าดูสะดวกสบายนะคะแล้วก็เรือนไมล์นี้นะคะ ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ ก็จะบอกแบบตรงนี้เลย เป็นไงดูเท่ไหมแบบว่าเลขไมล์เด้งออกมาเลยนะคะ ก็คือดูเท่ดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ทางด้าน ขวามือนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีปุ่ม i stop ด้วยนะคะ นี่เป็นฟังก์ชันที่แบบมันต้องมีนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ นี่ก็คือตกแต่งด้วยลายแบบนี้เลย คือตกแต่งด้วยลายแบบสวยมากเลยนะแล้วก็มาส่วนของคอนโซลกันบ้างดีกว่า นี่คอนโซลก็จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นตัดกับเบาะหนัง ตัดกับเบาะหนังสีเทาแบบนี้นี่คือสวยงามมากดูเท่มากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะแอร์ก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยคือสวยงามมากๆแล้วอันนี้เปิดดูหน่อยอันนี้ก็จะคือช่องเก็บเอกสารต่างๆได้นะคะนี้กว้างขวางอยู่นะคะแล้วก็มาในส่วนจอนี้นะคะ จอนี้ก็จะเป็นจอระบบทัชสกรีนนะคะนี่ก็คือสามารถฟังเพลงได้มีระบบนำทางนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อม แอปพลิเคชันได้นะคะบลูทูธได้ฟัง MP3 คือได้หมดเลยนะคะ ก็คือสวยงามมากนะคะนี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปรับแอร์ปรับอุณหภูมิปรับอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถปรับแอร์เป็นออโต้ได้ด้วยนะคะแล้วก็มาในตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB ด้วยกันถึง 2 ช่องเลยนะคะ แล้วก็มีที่เสียบ Memory Card ด้วยไว้สำหรับฟังเพลงอะไรต่างๆนะคะแล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็มาถัดมานะคะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบเท่มากๆเลยลายตรงนี้ก็จะตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลยดูแบบไฮโซมากเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็มีเบรกมือนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นฟังก์ชันอีกหนึ่งที่เพิ่มความสะดวกสบายให้มากๆ ถ้าคนข้างๆอยากจะเปลี่ยนเพลงอยากจะเปลี่ยนอะไรก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องง้อคนขับอีกต่อไปเลยนะคะ คันนี้คือแบบ เท่มากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วด้วยกันถึง2แก้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะคะ นี่คือสวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่โอเคเข้ามาแล้วนะคะ นี่ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็คือกว้างขวางมากเลยนะคะ ก็คือเบาะยังคงเสพความสวยงามเลยนะคะ เบาะด้านหลังก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เหมือนกับด้านหน้าเลย แล้วก็ตัดกับเบาะหนังอาคันทาร่าแบบนี้นะคะ ก็คือดูสวยงามมากดูแบบไฮโซโก้เก๋มากเลยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังก็คือกว้างขวางมากเลยนะคะ ก็คือสามารถนั่งได้3คนไม่เบียดอีกเช่นเคยนะคะ นี่แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็มีที่วางทิชชู่วางของอะไรต่างๆ ได้อีกนะ ดูแบบกว้างขวางมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องเท่าไหร่นะคะ โอเค เรามาเปิดกระโปรงรถฝากระโปรงรถกันแล้วกระโปรงรถโอเคแป๊บนึงนะคะ โอเค เปิดเรียบร้อยแล้วนี่คือเข้ามาดูได้เลยคือสภาพใหม่กริบอันนี้ขอบอกเลยว่ากริบจริงๆ แล้วก็เลขไมล์ก็คือจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือดูได้เลยว่าเม็ดองเม็ดอาร์ก็คือยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็ รอยขันน็อตอะไรก็คือไม่มีเลย คือสวยกริบจริง ๆนะคะ เครื่องตัวนี้นะ คือแบบห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง 1,300 ซีซีนะคะ แล้วก็ 93 แรงม้านะคะ นี่เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องไมล์กันดีกว่านะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนี่ Mazda โฉมใหม่นะคะ ปีล่าสุดเลยปี 2020 นะคะ คือสวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่เพียงแค่ 8,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ เลขไมล์ 8,000 กว่าโลนะคะ คือต้องรีบมาจับมาจองแล้วนะ เพราะว่าเลขไมล์เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะคันนี้แล้วก็ราคานะคะของเขาก็จะอยู่เพียงแค่ 538,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าลูกค้าได้ไปก็เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะคันนี้แล้วก็โปรโมชั่นนะคะก็คือ เฮียใจดีนะคะ ช่วยออกค่างวดให้ 1 งวดนะคะ มูลค่าสูงสุด 4,000 บาทนะคะ แล้วก็ยังช่วยออกค่าบริการจัดไฟแนนซ์ค่าโอนรถนะคะ มูลค่าสูงสุดอีก 4,000 บาทนะคะ แล้วก็ยังช่วยเหลือค่าประกันภัยต่างๆนะคะ มูลค่าสูงสุดอีก 4,000 บาทนะคะ แล้วก็ยังมีบริการหลังการขายนะคะ ก็คือประกันเครื่องเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ของแถมก็คือมากมายหลายรายการมากเลยนะคะ คือฟรีแบบ 10 กว่ารายการได้เลยค่ะเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ รถคันอื่นหรือว่ารถคันนี้นะคะ หรืออยากจะมารีบมาจับมาจองน้องคนนี้จะแย่แล้วนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0848488844 นะคะ แล้วก็ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ฝ่ายอีกเรื่องหนึ่งนะคะ 84 คาของเราไม่ได้ขายรถอย่างเดียวนะคะ ทางเรายังมีรับซื้อรับเทิร์นรับจำนำรถนะคะ ก็ถือว่าครบวงจรมากจริงๆ ขอแค่คุณลูกค้าเนี่ยมีใจที่อยากจะมาซื้อมาขายกับเรานะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆ แบบนี้นะคะ มีอีกมากมายเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.